สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ภารกิจกู้เจ้าซาซิกครับ สิงห์หนุ่มการโยธาจมครั้งที่สอง มาเลย ไม้ก็มีเนาะ มาไม่จมหรอกเออ ครับโดยเสียติงครับเสียติง กันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อน เออมาเลยไม่เป็นไรหรอก เอ้ยเชื่อพี่มา ไม้มันก็ยุบตัว ไม้มันใหญ่เกินเนี่ย มาส่งไม้ มาเลยนี่เอาดิไปลอง มัน ตรงนี้น่าจะ ไม่เท่าไหร่ครับ เออเอามาหมุนไปเรื่อยๆครับ เอ้เวลามันเดินมันจะเร่งเองเลยครับ ถ้าได้ต้นมะพร้าวแจ่มเลยครับ ต้นมะพร้าวมีแค่ต้นเดียว มาอีกแล้วครับ ไกลอยู่นะ กว่าจะถึงครับ สิงห์หนุ่มการโยธาขับรถไถเองเลยครับ เออ วางห่างหน่อยก็ได้ ติง วางชิดเกินเองต้องหมุนบ่อยเด้ วางห่างหน่อยก็ได้ เออ จะได้ไม่ต้องหมุนบ่อยครับ มา เสี่ยติงจะทำสำเร็จหรือเปล่างานนี้ ควบคุมโดยเสี่ยบอล เนี่ยไม้มันใหญ่มันจะแบบ ยืนไม่ค่อยนิ่งครับ มันไม่จมเท่าไหร่
ไม่ได้ต้นมะพร้าวดีกว่า
ตอนนี้มันจะไปยากมันใหญ่
แล้วนี่แกตัดสั้นแล้วตอนยืนดึงอยู่มันดึงได้ไหม ไม้นิ่งไม่เท่าไหร่ไม้มันสั้นเนี่ยตอนเราดึงกัน
ตอนนี้เถ้าแก่ยังลังเลครับ จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่
เอาเราออกเดี๋ยวจะนี่ชนเสร็จเทพเอาออกให้หน่อยนะ กล้าออก
ต้องไงเถ้าแก่คุยกัน
เอาไปทำไมใต้กล่อง ไปเอาไปเอาไปเข้าไป เดี๋ยวก็ตัดกันไปเรื่อยแหละ หารถไหน
แต่ไม้แค่นี้ก็ตักลองไปเรื่อยๆได้นะ ถ้า ใจสู้ครับ
ไม่ถ้ามันเป็นเราถ้ามันเดินเข้ารอบเดียวมันเดินได้แล้วเนี่ยพี่บอล
เวลาเดินเดินไปกลัวมัน
เดิน
บึ๊บ
เออกลัวมันนั่ง กลัวมันนั่ง
เห็นไหมเห็นในคันนั้นไหม
เห็นไหม
ที่ไอ้โกงเดิน
เออนั่นแหละเดินเดินไปอย่างนี้เลยนะ
เดินเดินไปลงเลย
อย่างนี้แหละลึบเลยนะ
ไม่มีไม่มีว่า ผมมีว่าสโลว์เลย
เออบ่มีบ่มีนั่งแท่นเลย ร้อยยี่อ่ะ
วันนี้ลองเดินไปว่ะ
บ่ได้ว่า slow motion อย่างนั้นตอนนั้นน่ะ
เพื่อเพื่อไปถึงอยู่ตรงนั้นเลยไปจูบปากกันเลย
ตอนโกงเดินที่จะไปขึ้นทางแหละ
อืม
เห็นไปไหมวันนั้นอ่ะได้ไปไหม
ไป
ก็ถึงมีน้องเขียวแล้วนี่
เออถ้าน้องเขียวสบาย
เดี๋ยวฮะรอไม้ก่อนรอไม้ก่อน
เอาไม่เขาขุดฟังเอา
เอาไม้มา
ป๋ามีป๋าแกแอบดูในคลิปเลยนะป๋าน่ะ
คิดคิดว่าจะรอดไหม ฮะติง
ก็ตั้ง
ต้องรอด
ต้องรอดใช่ไหม
อย่าว่าคิดว่า
เออ
ไม่รอดในงานเข้าเลย
ผู้ใดเฮ็ดจังได
เอามาอีกแล้วครับเอาป้า สิงห์หนุ่มสายลุยครับ งานยื้องานยื้อโอ้ เอาละครับ เสี่ยติ่งลุยต่อครับ แต่ไม้ตัวนั้นน่ะใหญ่โพดแต่ก็ดีครับ ใหญ่ไม่เป็นไร มาได้อยู่
เดี๋ยวไว้นี่จริงเฮ้ยพี่เลย
เออมาไกลหน่อย ประสบการณ์ล้วนๆครับ นี่ก็ถ่ายลงถ่ายลงครับนี่ ลงก่อนได้เปรียบ
ยัง ว่ามันแท่งเข้าไปแน่นอนเด้อ ใช้ใช้ลงใช้ลง เอ๊ะนะ ยังไม่ลงเลย
มามา เสียติงรับจบ มาค่อยๆมา เออ ยืนอยู่บนไม้ไม่ต้องกลัวครับ นี่ถ้าลงทุนซื้อแผ่นเหล็กมาเนี่ย ไม่ต้องใช้ไม้เลยครับ ปลอดภัยไว้ก่อน แผ่นเหล็กราคาเท่าไหร่ใครรู้มั้งครับ น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเออดันมาดันมา ช่วงคันนาก็อันตรายนะครับ จอร้อยหกสิบคันนี้ ติดสติ๊กเกอร์สองร้อยครับ ดูไปก็เหมือนสองร้อยแหละ ช่วงล่างก็พอๆกัน นี่กลับต้องกลับทางใหม่นะเนี่ยกลับทางนี้อันตรายครับ ต้องกลับฝั่งนู้นอ่ะ นี่น่าจะหักกิ่งออกสักหน่อยเนาะจะได้ตัดมาง่ายๆหน่อย นี่ไม่ต้องจิ้มหรอกดิง <laughs> มันเหมือนกันหมดแหละ <laughs> มาเรื่อยๆครับนี่ถ้าได้ท่อนประมาณนั้นน่ะแจ่มเลยครับเนี่ยนะ อันนี้ใหญ่มากเลย มามาเลย มาเลย
พยายามเอาตอไปไว้ฝั่งนู้น
อืมเอาตัวใหญ่ไว้ฝั่งนู้น
เออ
ตรงนี้มันสูงเนาะ บอกมันดิ
ดิ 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 พยายามหันตอให้ฝั่งไอ้ตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้ ตอไม้อะ ให้ให้ให้ตัวเล็กไปฝั่งนู้น
ไอ้นี่ดันมาก่อนเออดันมาก่อน
พอไม้มันมารอข้างหน้ารีบเดินออกไปก่อนจากตรงนี้
ท่อนใหญ่ตรงนี้
มันมีไม้อยู่นู่นอีกเอามามา
อ่ะ
นี่พยายามใส่ไม้ท่อนใหญ่มันไม้ฝั่งใหญ่มันเนี่ย
เหมือนจะมีเอ่อ อาการหวาดเสียวครับเล็กน้อยครับ
กลัวว่ะ กลัวเป็นทั้งแถบ
ไม่เหรอ
รีบเดินออกไปเลย
แต่แล้วในห้องสองท่อนก็ปีนให้มันอยู่
ไม่เท่าไรหรอกเนี่ยไม่เท่าไร นิดเดียว
ไอ้ตัวนี้มันกลัว ยืนยืนตัวนู้นแล้วก็ ค่อย
ไม่เท่าไรหรอก
ย่องเอาไม้
คือท่อนใหญ่อ่ะ
นะ
คือท่อนใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาไปไม้มา
อย่าเพิ่งขึ้นแต่ต้นใหญ่นั่น
ขึ้นต้นใหญ่ไม่ได้หรอก
ขึ้นท่อนใหญ่ปีนเหรอ
แค่รถไถวิ่งก็น่วมแล้วตอนนี้
ต้องกดไม่ต้องกด
ไม่ต้องกด
มั่นใจว่ามันจะขึ้น
เออ
ติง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 เดี๋ยว
ไม่ขึ้น
ไม่เองเองเอา เอาเนี่ยมากดนิดเดียว
เมื่อกดไม้เลย
เอามือมากดไม้นิดเดียวพอ เออ
มันมันจะยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยเลยพี่บิ๊ก
เอาเดินขึ้น
ฮะ
มันหนักขึ้นไปเรื่อยเลยนี่
ไม้มันสั้น
นั่นแหละไม้มันสั้น มันหนักขึ้นไปเรื่อยเลยนี่
ไม้มาลองนี่ขึ้นไปนี่ก่อนนะ เดี๋ยว
กล้าถอยไหมล่ะ
มีที่เก่าอันตราย
ก็นั่นไงเอาไม้นั่นมา นั่นน่ะไม้นั่น สวิงไอ้ฝั่งนู้น เอาไงครับจานมิม
มะพร้าวครับ ตัวน้องไม้หมดครับ มะพร้าวครับ
เนี่ยมันเริ่มลงได้ฝั่งนี้ เฮ้ยมันหนักตุ๊กตาหรือเปล่า
ถ้าคนก็แข็งไหม ปัญหามันอ่ะทางนู้นมันแห้งทางนี้มันชื้นอ่ะ
เออ
มันก็เลยเอียงไง
ใช่
มันก็เลยกดไปข้างเดียวไง แต่ตรงข้างหน้าน่ะมันแห้ง มันสูงอ่ะ
กดฝั่งนู้นก่อนเอง จริงจริง ตรงนี้มันกดฝั่งนี้มันปีนต้นนี้ก่อนนี่ ไม่ต้องไม่ต้องกดดินเนี่ย เดินมาเดินมาเดินมา
เดินเลยเดิน
เดินฝั่งนู้นด้วยป่ะ
เดินสองข้างด้วย
เดินไม่ไป สวิงช่วยด้วย
มันไม่ไปมันไม่ไป
สวิงช่วยไหม
วิ่งช่วยป่ะ
วิ่งแล้วได้แค่นี้
ไป เดี๋ยวรถไถดัน ตูดงูหอเนี่ย
เอารถไถดันเข้าเลย
นี่คนยังไงก็ได้ ทางนู้นแข็งอยู่
เบาๆเบาๆไม่ต้องวิ่งเครื่องแรง
เบาเบาเบา
ไปเดินไปเดินไป พอพอพอไปแล้วไปแล้วเดินไป เดิน
เดินด้วย เออ
พอพอพอก่อน
พอพอ
เอาลง ลงยัง ลงมายัง
งานเข้า
เดี๋ยวติงอย่าเพิ่งดิ
มายุบหมดแล้ว
งานหยาบ
นี่ขนาดร้อยหกสิบนะเนี่ย เอา
มัน
ลงมาก่อน
ไม่
เอาคลิปนี้บายบายครับไปต่อไม่ได้ครับ
ปัญหามันอ่ะ ที่มันขาดอ่ะยอดมันครบทางเดียวเพราะว่าทางนู้นมันมันไม่มันแข็ง
ต้องหาไม้มาเพิ่ม
มันไม่ยุบ
เออ
เออ
มันไม่ยุบปุ๊บน้ำหนักมันมาอยู่แต่ทางนี้ มันก็เลยขาด
คุณรู้ไปเอาเลื่อยตัดต้นผ้าสองต้นมาอีก
คลิปนี้บายบายก่อนสวัสดีครับ
ถ้าเป็นไปได้อะเดินออกห่างๆมาจากคันนาหน่อยอ่ะ